สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็ต้องขอบพระคุณนะครับ สำหรับคอมเมนต์ต่างๆ ที่มีความห่วงใยต่อฟุตบอลไทย แล้วก็หลายๆคอมเมนต์ก็พยายามที่จะมีความเข้าใจนะครับ ต่อความหวังดีของช่องผมนะครับ ว่าเรารักฟุตบอลไทย แล้วก็เราอยากเห็นพัฒนาการการเปลี่ยนแปลง ที่สมควรที่จะเกิดขึ้นนะครับ ในการทำงานอย่างมืออาชีพ เพราะว่าเราจะได้ อย่างหนึ่งแล้วเรามาเสียอย่างหนึ่งอ่ะมันไม่ครบ4องค์ประกอบนะครับ เราก็จะวนลูปอยู่ที่เดิมเป็นฟุตบอลไทยในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ เราไม่เคยมาวิเคราะห์ Japan Way ว่ามันมี4ข้อไงครับ เราทำเฉพาะทีมเยาวชนบ้าง หรือเราทำมุ่งเฉพาะทีมชาติไทยชุดเดียวเลยไม่ทำเยาวชน บางครั้งเราก็ลืมพัฒนาโค้ช และที่สำคัญที่สุดเราไม่เคยสร้างนะครับ ครอบครัวฟุตบอลไทยหรือ football family ขึ้นเลย เมื่อมันไม่ครบองค์ประกอบ4ข้อนี้นะครับ ถึงเราจะเอาโค้ชญี่ปุ่นมา เราก็ไม่สามารถจะเดินไปตาม อุดมคติของ Japan Way ได้ครบถ้วน มันก็ไม่สามารถจะมีพลังในการขับเคลื่อน ระบบของทีมชาติไทยของเราให้มุ่งไปสู่ข้างหน้าได้อย่างตรงตามเป้าหมายที่เราอยากให้เป็นนะครับ ดังนั้นนะครับ ที่จริงแล้วผมพูดมาในรายการก็ไม่ได้มุ่งหวังว่าจะให้นะครับทางหน่วยงานหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไหนนะมาทำตามที่ผมพูดหรอกครับ เพียงผมอยากจะสร้างบรรยากาศความเข้าใจให้กับบรรดาแฟนบอลเพื่อนๆทุกคนให้ทราบว่า อะไรหรือมันคือปัญหาที่เรากำลังติดข้องอยู่ตอนนี้ มันทำให้บอลไทยเราไม่สามารถไปสู่ระดับเอเชียได้ตลอด 50 ปีที่ผ่านมา ที่จริงเราควรจะไประดับเอเชียได้ตั้งแต่ 30 ปีที่แล้วแล้วนะครับ แต่ว่ามันติดตรงจุดนี้แหละครับ และเราจะไม่โทษใครนะ เราจะไม่ต่อว่าใคร เพราะว่าทุกคนน่ะ ผมคิดว่าคนไม่รู้นี่คือไม่ผิดนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าครบ4องค์ประกอบมันจะไปได้ไงครับ และตอนนี้เราก็ยังไม่ยอมรับในคำว่า4องค์ประกอบ เมื่อบางครั้งเรามาทำทีมชาติไทยชุดใหญ่เราก็ลืมในการ ส่งเสริมทางด้านเยาวชนไทยลีกต่างๆนะครับเนี่ยได้ยินข่าวว่า จะมีการ แยกบริษัทไทยลีกออกจากลีก1ลีก2แล้วก็ลีก3ของไทยเนี่ยมองอีกมุมหนึ่งก็เหมือนจะมาเพิ่มภาระให้มาดามอีกก็จะเป็นเหตุผลนะครับที่ดีครับจะได้เข้าสู่ระบบการแข่งขันที่แท้จริง นะครับทางด้านสิทธิประโยชน์ต่างๆในแต่ละลีก ก็กำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณานะครับในการ แยกลีกนะครับเป็นอาจจะเป็นนิติบุคคลแยกกันเลยนะครับ ก็นี่แหละครับเราทำให้ครบองค์ประกอบ มันทำให้ฟุตบอลไทยเราลุ่มๆดอนๆอยู่อย่างนี้แหละ ตราบใดนะครับที่เรายังไม่ยอมรับ หลักความจริงที่ผมกำลังพูดตอนนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้ไปครับ ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย นะครับ เราทำอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ต้องทำให้สมบูรณ์นะ คือมันมีหลายองค์ประกอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับ ฟุตบอลหญิง การพัฒนาเยาวชน นะครับ ในวงกว้างๆก็คือพีระมิด2ยอดคือฝั่งอาชีพกับฝั่งสมัครเล่น การพัฒนานะครับในการที่จะก้าวไปสู่ระดับอาชีพได้เนี่ยเราก็ต้องมุ่งเน้นจุดนั้นเป็นโครงการที่ทำให้เกิดความแข็งแกร่งระยะยาว แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราพัฒนาความแข็งแกร่งระยะยาวเนี่ย มันไม่สามารถจะมี passion ที่นิ่งได้หรอก ถ้าเกิดหัวขบวนคือระดับโปรคือทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราเนี่ยไปไม่ถึงไหนล้มเหลวเนี่ย แน่นอนครับด้านล่างก็จะเกิดอาการซวนเซนะ เกิดอาการซวนเซแล้วการสนับสนุนจากสปอนเซอร์หรือแฟนบอลมันก็น้อยลง มันก็จะเกิดอาการ drop อีก จุดนี้มันก็จะเข้ามาสู่วงเวียนเก่าครับ ดังนั้นนะครับ ที่ผมกำลังพูดตอนนี้คือตอนนี้ทีมชาติไทยเราอยู่ในสภาวะ ที่ค่อนข้างจะวิกฤตนะทีมชุดใหญ่ของเราอ่ะ มันเป็นเรื่องที่น่าเสียใจเพราะว่า ทั้งสมาคมเนี่ยผมคิดว่าทีมชาติไทยชุดใหญ่คือทีมที่สำคัญที่สุดนะแต่ไม่ได้หมายความว่าทีมอื่นไม่สำคัญนะ แต่นี่คือทีมหัวขบวนที่สุดที่ทั่วโลกเขามองมายังประเทศไทยเขามองฟุตบอลเขาดูทีมชาติชุดใหญ่ครับ สมมุติว่าเราดูทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าเราพูดถึงทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ย ท่านไปมองทีมเยาวชนU23 U20 หรือไม่ทุกชาติในโลกนี้เขามองไปทีมชาติญี่ปุ่นก็คือทีมชาติชายชุดใหญ่ครับ นั่นคือสิ่งบทสรุปนะทั้งหมดของทีมชาติญี่ปุ่นที่เป็นฟุตบอลเนี่ย นะครับแต่ถ้าเกิดญี่ปุ่นเขาไม่สนใจทีมชาติชุดใหญ่เขาเสียแล้วนะ ดึงนักเตะที่มาจากเจลีกขึ้นมาเล่น ไม่ว่าจะเป็นเจลีก2เจลีกทีนะแข่งไปก็ตกรอบบ้างไม่ประสบความสำเร็จบ้าง และญี่ปุ่นเขาก็พัฒนาเฉพาะทีมเยาวชนเขาอย่างเดียวเลย มันจะเกิดอะไรขึ้นกับทีมชาติญี่ปุ่นถ้าทำแบบนั้นนะ มองภาพมุมกลับสิครับ และทีนี้นะครับเราคงจำได้นะว่าทีมชาติญี่ปุ่นเขาไปฟุตบอลโลกแล้วนะครับเขาถึงมี Japan Way เขาถึงมีการพัฒนาเยาวชนอย่างจริงจังนะครับเป็นระบบเป็นขั้นตอนจริงๆอ่ะ เข้าไปฟุตบอลโลกแล้วนะครับ พอเขาพัฒนาตามหลังมาเป็นลักษณะการพัฒนาเยาวชนใน academy หลังจากมี Japan Way แล้วเนี่ยมันทำให้ฟุตบอลญี่ปุ่นสามารถส่งออกได้ไปยังเมืองนอก จากนั้นนะครับจากที่คนที่ลงไปในน้ำไปปักเสาเข็มมันแรกเนี่ย นะครับ ที่อาจจะใช้นักเตะโอนตัวด้วยคนนึงนะสองคนหรือว่าจะใช้นักเตะที่ค้าแข้งอยู่ต่างแดนเขา ช่วยกันพยุงนะครับทีมชาติญี่ปุ่นเขาไปฟุตบอลโลกได้แล้วเนี่ยเขาก็ช่วยกันพยุงไว้งานจนนะครับนักเตะที่เขามีสปอนเซอร์เข้ามาแล้วเนี่ย จนประชาชนญี่ปุ่นก็เริ่มสนใจฟุตบอลเพราะว่าฟุตบอลญี่ปุ่นไปฟุตบอลโลกแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันเป็นในมุมบวก academy การพัฒนาต่างๆในประเทศชาติเขาก็รุ่งเรืองขึ้นมา จากนั้นก็เกิดนะครับวงจรที่ทรงพลังทำให้นักเตะ ในระดับโรงเรียนในระดับเยาวชน academy เขาเนี่ยผลัก Japan Way ก็เกิดขึ้นที่หลังครับ เจแปนเวย์ก็มาหนุนมาดันทีมชาติญี่ปุ่นไว้นะครับเพื่อจะไม่ให้ทีมชาติญี่ปุ่นหล่นลงมาอีก มันต้องเป็นกระบวนการครับในการไปอ่ะมันต้องก้าวเท้าซ้ายก่อนแล้วดึงเท้าขวาไปก้าวเท้าขวาแล้วดึงเท้าซ้ายไปครับ ในเมื่อวัฏจักรมันไม่ครบวงจร4ข้อมันก็ไปไม่ได้ครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับเพื่อนมาบอกว่าอยากจะให้ช่องภคินชาแนลเนี่ย ทำคลิปละ45นาทีทำวันละ3คลิป <laughs> ต้องกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่าทำคลิปเนี่ยมันพูดไม่นานหรอกครับผมพูดประมาณ20นาทีเศษนะคลิปหนึ่งนะ แต่เวลาตัดต่อภาพนะครับเวลาโหลดเวลาตัดต่อภาพผมใช้เวลาเกือบ3ชั่วโมงครับถึงเสร็จ ทำ3คลิปก็ใช้เวลาประมาณ9ชั่วโมงนะครับก็ต้องแบ่งเวลาผมไปทำอย่างอื่นด้วยนะครับผมก็ทำงานเหมือนกันแล้วก็ แต่นะครับก็พยายามทำให้ดีที่สุด นะครับพยายามที่จะพูดคุยเพราะว่าท่านฟังช่องผมเนี่ยนอกจากเราจะพูดคุยกันในฐานะครอบครัวฟุตบอลแล้วนะครับ เรายังจะได้รับทราบข่าวสารสอดแทรกมาเป็นระยะระยะ เหมือนผมไม่ได้เล่าข่าวนะแต่มันก็มีข่าวอยู่นั่นแหละครับ เมื่อกี้ท่านรู้แล้วใช่ไหมครับว่ามันมีแนวโน้มที่เราจะแบ่งนะครับไทยลีก1ไทยลีก2ไทยลีก3เป็นนิติบุคคลแยกกันเห็นไหมครับในข่าวแล้วครับ คลิปต่อมาต่อมาทุกคลิปนะครับที่ผ่านมาเนี่ยผมก็มีข่าวแทรกให้เสมอแต่ว่าผมไม่ใช่ช่องข่าวจ๋าๆนะ แต่แน่นอนครับอะไรที่มันต้องทันเหตุการณ์ผมก็มาเล่าให้ฟัง แล้วก็ที่สำคัญที่สุดอุดมคติครับสำคัญที่สุดเลยผมพยายามจะให้อุดมคติในช่องผมให้เยอะที่สุด เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เราต้องทำความเข้าใจหลังจากที่เราช็อก ไอ้ที่มันช็อกกับวงการฟุตบอลไทยตอนนี้คือความล้มเหลวของฟุตบอลในรุ่นเยาวชนของเราในระดับเอเชียซึ่งเราสู้เขาไม่ได้เลยในทุกรุ่น นี่คือประเด็นนะ พอเกิดประเด็นนี้ขึ้นมาเราก็ไปจับเอาตรงเยาวชนเราก็จะพัฒนาเยาวชนกันใหญ่เลย นะครับในขณะที่นักเตะชุดใหญ่ของเรากำลังจะแข่ง A-Match แล้วแข่งในทัวร์นาเมนต์หลักของฟีฟ่าเลยนะ แล้วตัวนักเตะหลักเราก็บาดเจ็บ แล้วก็ทีมเราเนี่ยก็ยังมีปัญหาต่อเนื่องมายาวนานถึงเรื่องความไม่มี balance ทางด้านนักเตะอยู่ในทีมของเราเนี่ย มันซวนเซมาครึ่งปีแล้วครับ และต่อไปข้างหน้าไม่รู้จะเป็นอย่างไรเพราะว่าผมพูดถึงเรื่องไทม์ไลน์มานานแล้วว่า มันจะต้องวางแผนอย่างรัดกุมและวางแผนอย่างเฉียบขาด ต้องกราบขอบพระคุณนะครับเพื่อนมาคอมเมนต์บอกว่ามาดามแป้งไม่ได้ปล่อยปละละเลยเรื่องนี้นะครับ ก็มีคณะทำงานนะครับในการ scout ดูตัวนะครับพอสมควรในการที่ส่งต่อมายังทีมชาติไทย จากนักเตะที่อยู่ต่างชาตินะ แต่นะครับผมคิดอย่างนี้นะครับว่าการทำอะไรก็ตามแต่นะมันมีเวลาของมันครับ หลายๆคนนะอย่างเอราวัณกันเย่ผมเคยพูดถึงเรื่องรอบ3เดือน3เดือนที่เราต้องแข่ง ในทัวร์นาเมนต์ major ของฟีฟ่าซึ่งเราต้องนับแมตช์ให้ครบ3แมตช์ นะครับกว่าจะได้แข่งกันอีกครั้งหนึ่งกว่าจะได้แข่งกันอีกครั้งหนึ่ง มันเกี่ยวข้องกับโอกาสในการติดทีมชาติ ของชาติอื่นด้วยนะครับ แล้วก็มันเกี่ยวข้องกับการจะตกรอบหรือไม่ตกรอบแรกของเอเชียนคัพของเราด้วย และมันเกี่ยวข้องกับทัศนคติที่เราพยายามวนเวียนจะเอานักเตะอย่างเอราวัณมาเล่นทีมเยาวชนอยู่เรื่อยเนี่ย ทั้งที่เขาขึ้นไปสู่ทีมชุดใหญ่ของโอลิมปิกลียงแล้วเซ็นสัญญาอาชีพแล้วในปีกรกฎาคมปี 4 สัญญา 3 ปีนะครับเอราวันกาดิเย่กับโอลิมปิกลียง และส่วนจูดเบลเนี่ยที่จริงแล้วถ้าเราผมเชื่อมั่นใน อามาดามแป้งนะสามารถเจรจาเรื่องนี้ได้ แต่ครั้งแรกจูดเบลจริงๆอ่ะเขายื่นข้อเสนอว่าถ้าเกิดทีมไทยเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลกขออภัยนะฮะเข้ารอบ 18 ทีมฟุตบอลโลกเนี่ย เขาจะกลับมาช่วย แต่ในกรณีแบบนี้นะครับเราควรจะเคลียร์ความเข้าใจกับเอราวัน เราเคลียร์ความเข้าใจกับ ทางจูดเบลให้แน่นอนนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ทีมชาติไทยเราและความ เร่งด่วนบางสิ่งบางอย่างนะครับที่เราจะต้องทำให้ ทั้งกระแสฟุตบอลไทยทั้งความแข็งแกร่งภายในนะครับและการอัตราเสี่ยงที่เราจะตกรอบ หลายสิ่งหลายอย่างตอนนี้อาการบาดเจ็บของนักเตะตัวหลักเราก็มี และตอนนี้ถ้าเกิดเราไปดึงนักเตะที่ขึ้นมาจากไทยลีก ไม่ว่าจะเป็นจากสโมสรใดๆก็ตาม แม้กระทั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ย เราเห็นไหมครับว่ามีนักเตะชั้นนำมากมายที่เป็นนักเตะไทย บุรีรัมย์เองก็ยังไม่กล้าใช้เลยครับในทัวร์นาเมนต์ที่แข่งในระดับเอเชีย บียูก็เช่นเดียวกันครับเขาก็เลือกตัวนะ ไม่ใช่ว่าเขาจะใช้ทุกตัวนะครับ แต่นะครับทีมชาติไทยเราเนี่ย ไป scout ดูตัวขึ้นมาในไทยลีกเนี่ย เราเล่นได้ในระดับหนึ่งเราก็รู้แล้วเราก็ต้องมาลุ้นกันในการแข่งขันกับทีมในย่านเอเชียเราต้องมาลุ้นแพ้ลุ้นเสมอ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำให้ แฟนบอลไทยทั่วประเทศจิตตกพอสมควรครับ เกี่ยวกับสภาพการและภาพลักษณ์ของทีมชาติไทยชุดใหญ่ ซึ่งมันเป็นนะครับเป็นหน้าเป็นตานะของฟุตบอลภายในประเทศเรา เหมือนผมพูดในต้นรายการเลยครับว่าถ้าเราจะมองทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ย เราก็เห็นโดดเด่นคือทีมชาติชุดใหญ่ของเขาคือทีมชายครับ ไม่ใช่อย่างอื่นเลยไม่ใช่ฟุตซอลไม่ใช่ อย่างอื่นไม่ใช่ฟุตบอลหญิงไม่ใช่ฟุตบอลเยาวชน เห็นอย่างเดียวเลยครับ ยืนอยู่ตรงนั้นแหละครับ มิโตมะยืนอยู่ตรงนั้นแหละครับอิโตะ เราเห็นนะครับถ้ามองไปทางเกาหลีเราเห็นซนเฮงมินอีคังอิน ยืนเด่นเลยครับ ในแต่ละประเทศแต่ละประเทศเนี่ย ไอ้สิ่งที่เขายืนเด่นเป็นหน้าเป็นตาเป็นหลักนะครับสำหรับทีมชาติของเขาอ่ะทั้งสำหรับฟุตบอลในชาติของเขาอ่ะ มันก็คือทีมชาติชุดใหญ่ทั้งนั้นครับ และมองดูสิครับว่าแต่ละชาติเขาใช้นักเตะอย่างไร เขาใช้นักเตะที่ดีที่สุดผมถามว่าอีคังอินอยู่ไหนครับ อีคังอินเนี่ยแข่งอยู่ลีกเอิงครับ ซนเฮงมินอยู่พรีเมียร์ลีกครับ และนักเตะญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ยุโรปทั้งนั้นครับ ที่เป็นทีมชุดใหญ่ที่เป็นหน้าเป็นตาประเทศเขานะ แล้วเรามีอะไรกันนักกันหนาคำว่าลูกครึ่งครับในบ้านเรามันเป็นแบบนั้นฮะ จุดนี้แหละครับเป็นจุดที่เราไร้เหตุผล และผมคิดว่าถ้ามองในมุมของ professional หรือการทำงานแบบมืออาชีพแล้วเนี่ย เราจะต้องดูเวลาด้วยครับ คือมันจะมีทั้ง time มีทั้ง quality ครับการทำงานแบบมืออาชีพอะ quality คุณภาพแน่นอนครับอาจจะมีคุณภาพแต่จังหวะเวลานะครับการแข่งขันในฟุตบอลเนี่ยนอกเหนือจากฝีเท้าดีแล้วนะครับตัวผู้เล่นต้องพร้อมและเราต้องรู้นะครับว่าทัวร์นาเมนต์ที่เรากำลังแข่งคือทัวร์นาเมนต์อะไร ตอนนี้เรากำลังแข่งในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ รอบแรกในฟุตบอลชิงแชมป์ชาติเอเชียถูกไหมครับ อีก 2 ปีเราชิงแชมป์เอเชียถูกไหมครับในรอบสุดท้าย และต่อจากนั้นอีก 2 ปีต่อจากชิงแชมป์เอเชียเราจะคัดเลือกฟุตบอลโลกเลยใช่ไหมครับในรอบแรกของฟุตบอลโลกปี 2030 ไทม์ไลน์ตั้งแต่ตอนนี้ไปเนี่ย เหลือเวลาเพียง 2 ปีนะครับเราก็จะแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายแล้วไม่ 2 ปีดีนะปีกว่าและยังต่อด้วยคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบแรกนะครับซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ใหญ่มาก ที่มันจะมีผลได้ผลเสียกับทีมชาติไทยของเรา มีใครการันตีได้ครับว่าเราเอานักเตะที่ยังไม่สมบูรณ์ขึ้นมาติดทีมชาติไทยแล้วเราจะพัฒนาได้ ถึงระดับสู้กับเอเชียได้ภายใน 2 ปี ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยครับ มันจะต้องใช้นักเตะที่มีคุณภาพสูงเข้ามาติดทีมชาติไทย และตอนที่เราจะไปแข่งนะเราดึงจูดเบลเข้ามาเล่นในแมตช์2แมตช์ร่วมกับนิโก้ร่วมกับแบงค์ ดึงเอราวันเข้ามาแมตช์2แมตช์เพื่อจะมาเล่นร่วมกับเบนเดวิดอย่างเงี้ย มันไม่พอครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขามาคุ้นเคยแบบนิโคลัสมิเคลสันคุ้นเคยกับทีมชาติไทยเรามาแล้วปี2ปีเนี่ย มันก็จะเป็นสิ่งที่เกิดสิ่งที่ดีขึ้นมากกว่าสำหรับทีมชาติไทยในความพร้อมที่จะแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ระดับเอเชียรอบสุดท้ายหรือฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ตอนนี้นะครับการดึงมาตอนนี้จึงเป็นส่วนสำคัญ เพราะว่าเรามีโอกาสเสี่ยงที่จะตกรอบชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกอย่างสูงมากตอนนี้ นี่ครับผมถึงบอกว่า คุณภาพมันมีครับแต่เวลามันต้องได้ด้วย ถึงคุณจะทำได้ดีขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าเวลามันไม่ได้ มันก็สูญเปล่าครับ ไปดึงนักเตะที่ดีๆเข้ามาตอนช่วงที่เราตกรอบแล้ว นะครับเราไปดึงนักเตะดีๆเข้ามาตอนที่เรากำลังจะมาแข่งกับทัวร์นาเมนต์ใหญ่แล้วไม่เข้าขากันกับเพื่อนนะ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับ และที่สำคัญอย่างยิ่งถ้าเกิดเราตกรอบ เอเชียนคัพรอบแรกขึ้นมาเนี่ย มันเป็นโศกนาฏกรรมนะครับ มันจะต้องรออีก2ปีถึง4ปีนะจะได้แข่งกันอีกครั้งหนึ่ง และช่วงเวลานั้นน่ะ ถึงท่านจะไปทุ่มเทพัฒนาเยาวชนหรือพัฒนาทีมอื่นมากขนาดไหน ก็ไม่มีประโยชน์กับวงการฟุตบอลไทยครับ เพราะว่าคนกว่า 80% ที่เป็นแฟนบอลเขารอดูชุดใหญ่ครับ และชุดใหญ่เนี่ยเป็นชุดที่มีผลต่อระดับฟุตบอลในชาติของเราใครๆก็รู้ นะครับ U23 U17 U20 ไม่มีผลอะไรเลยกับระดับฟุตบอลในทีมชาติของเราอะ ในชาติของเราใครๆก็รู้แล้วครับ ไม่มีใครไม่รู้แล้วครับตอนนี้ แต่เรายินดีนะที่เด็กๆรุ่น U17 นะครับหรือรุ่น U20 เนี่ยพัฒนาขึ้น U23 พัฒนาขึ้นอันนั้นเรายินดีและให้การสนับสนุนเต็มที่ แต่ทีมเหล่านี้จะมาทดแทนความสำเร็จของทีมชุดใหญ่ไม่ได้เลยครับ ตรงจุดนี้แหละครับเป็นจุดที่ผมบอกว่า เรื่องระยะเวลาเป็นเรื่องสำคัญอย่างมากเลยนะครับในการที่เราจะต้องระมัดระวัง ตอนนี้ ถึงเวลาแล้วครับ ถึงเวลาแล้วที่จริงแล้วเราควรจะเรียกเอราวัณมาตั้งแต่แมตช์ที่เราแข่งกับ ศรีลังกาตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วนะครับ เราต้องรออีก3เดือนนะ ทิ้งเวลาอีก3เดือนเรียกมาแข่งกับเติร์กเมนิสถาน และตอนนี้มีชื่อเอราวัณหรือเปล่าผมก็ยังไม่รู้ นะครับ อาจจะต้องรอไปถึงเดือนนู่นแหละครับ ตุลา ฟีฟ่าเดย์ครั้งหนึ่ง แล้วเราก็รอไปเรื่อยๆรอไปเรื่อยๆ การรอแบบนี้อาจจะตกรอบได้นะครับ นี่ครับเป็นสิ่งที่ผมบอกว่ามันไม่ make sense อะไรเลยเกี่ยวกับการ มองทีมชาติไทยเราตอนนี้นะ มันรู้สึกว่า มันเป็นภาพลักษณ์ที่ค่อนข้างที่จะ คลุมเครือนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการประกาศในการพัฒนาเยาวชนดีขนาดไหนตอนนี้ มันก็ไม่ได้ทำให้สถานการณ์อะไรมันดีขึ้น นะครับ เพราะว่าเยาวชนต้องพัฒนาอยู่แล้วครับ เป็นเรื่องปกติ นี่แหละครับเป็นประเด็นสำคัญเลยตอนนี้ว่าที่ผ่านมาเราดูมามากพอแล้วครับ ตั้งแต่ปี 2024 นะที่เราดูตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ย เรารู้สึกว่าทีมไทยเราเล่นดี แต่ความรู้สึกของแฟนบอลไทยทุกคนก็คิดตลอดว่าทีมเรายังไม่สมบูรณ์ ทีมเรายังไม่สมบูรณ์ จะมีเก่งไม่มีสุประโชคสารชาติพอพึ่งได้นะ แล้วก็จะมีตรงกลางวีระเทพป้อมพันธ์ก็เล่นดี นะครับ ระยะหลังมานักเตะหลายๆคนก็ drop ในครึ่งปีหลังก็เริ่ม drop ลงเล่นไม่เสมอต้นเสมอปลายอาจจะต้อง นะครับเข้ากำศึกกับทางต้นสังกัดมาเยอะ ลงเล่นได้บ้างบาดเจ็บบ้าง แล้วก็เราก็ไปดึงยังบัตรขึ้นมา ยังบัตรที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน ในระดับที่ไปสู้กับเอเชียได้ และเราต้องมาหายใจหายใจคว่ำในการแข่งขันกับเพื่อนบ้านเราในย่านอาเซียนนะ ซึ่งเป็นระดับฟุตบอลที่ ranking ต่ำกว่าเราทั้งสิ้น และมันน่าเสียใจคือเรา มีแมตช์ที่แพ้มีแมตช์ที่เสมอ ทีมที่ ranking ต่ำกว่าเรามากด้วย และอย่าหวังนะครับว่าเราจะไปสามารถชนะทีมที่ ranking สูงกว่าเราได้ ถ้าเกิดสภาพทีมชาติไทยเรายังเป็นแบบนี้อยู่ จุดนี้นะครับ มันยังไม่ใช่ช่วงเวลาหรือไทม์ไลน์ที่ดีพอหรือที่เราจะดึงนักเตะคุณภาพเข้ามาร่วมทีมของเรา ผมพูดตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วครับว่าผมเริ่มต้นแล้ว ที่ผมจะบอกว่าคือนักเตะไทยที่อยู่ต่างชาติครับ คือนักเตะไทยที่เขาไม่มีสิทธิ์ติดทีมชาติไทยเราได้100%เขามีสิทธิ์ทุกอย่างไม่แตกต่างจากนักเตะในไทยลีกเราเลย แต่การที่ไม่เรียกเข้ามา ผมถือว่าเป็นการ นะครับ ไม่ปฏิบัติหน้าที่โดยสมบูรณ์ สำหรับผู้บริหารจัดการนะครับ แล้วเรื่องเวลาตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่เร่งร้อนหรือใจร้อนเกินไป แต่มันเป็นเวลาฉุกเฉินเวลาที่ค่อนข้างจะวิกฤตในวงการฟุตบอลไทยแล้วครับ และมันจะส่งผลกระทบ ต่อทุกองค์คาพยพของวงการฟุตบอลไทยแน่นอน ถ้าเกิดเราพลาด ในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์ของฟีฟ่าในครั้งนี้ครับ
รอยยิ้มน้ำตาหยาดเหงื่อความเหนื่อยล้ากำลังใจ ความทุ่มเทความหาญกล้าศรัทธาแห่งฟุตบอลไทย
วันนี้ฟ้าหม่นใจคนยังสู้อยู่มีไว้ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัยวันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหวสู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกัน คนไทยรักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจเราผูกพัน กีฬาสร้างชาติ สร้างเยาวชนผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัย ด้วยหัวใจเราจะร่วมไป ในทิศทางเดียวกันครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football. We are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family.
วันนี้ฟ้าหม่นใจคนยังสู้อยู่มีไว้ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัยวันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหวสู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกัน คนไทยรักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจเราผูกพัน กีฬาสร้างชาติ สร้างเยาวชนผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัย ด้วยหัวใจเราจะร่วมไป ในทิศทางเดียวกันครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football. We are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family. Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We will go together in the same direction. Thai football family.